ไอโยกับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในช่อง Eviday นะครับก็คือช่อง Eviday นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับเรามีสปอนเซอร์หลักเข้ามานะครับเอ้ยไม่ใช่สปอนเซอร์หลักนะครับแต่ก็เอาเป็นว่าเขาสปอนเซอร์เราไม่มากก็น้อยนะครับแต่ขอบคุณพระคุณมากเลยนะครับพี่ นี่นะครับเป็นรองพื้นนะครับของเพจ Tarant Gang นะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นให้เลยนะครับเพจ Tarant Gang เนี่ยคือเขาอยู่มาตั้งแต่ซีซั่น1แล้วนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมทราบเนี่ยคือเพจเขาโดนปิดไปประมาณ 2-3 รอบเลยนะครับเพราะว่าเพจพี่เขาปังเกินนะครับก็คือพวกนี้นะครับจะเป็น Red Runner นะครับผมเป็นแมลงสาบ Red Runner ส่วนตัวผมก็จะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูครับ โค เนี่ยครับแมลงสาบ Red Runner ผมจะหมดแล้วนะครับเราได้ของพี่เขามาเสริมด้วยแล้วนะครับเราจะแต่งกล่องเลี้ยงกันยังไงคือวันนี้จุดประสงค์ผมอยากมาแต่งกล่องเลี้ยงนะครับทุกท่านก็จะเป็นสายดินสายต้นไม้แล้วก็เป็นแมงมุมขนาดเล็กแล้วก็ขนาดประมาณ1นิ้วอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าตอนนี้อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้มีอะไรบ้างนะครับก็ไปดีกว่าครับไป โอเคครับอันนี้นะครับก็จะเป็นแมลงสาบ Red Runner นะครับมาอันดับแรกเลยนะครับผมคือผมต้องเปิดฝานะครับ ก็ต้องเปิดเบาๆหน่อยนะครับ จะเรียกว่าสกปรกไหมเหรอสำหรับผมมันก็มีเชื้อโรคนะครับแต่บอกว่ามันก็อยู่ในอาหารที่เราให้นะครับ อันนี้ก็เปิดฝาปึ๊บ แล้วก็เทไปเลย เอา อันนี้คือคุ้มมากนะครับจาก ร้านทารันแกงนะครับคือเขามีขายด้วยนะครับเป็นอาหารซื้อสัก300 บาทขีดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่คือส่วนตัวร้านพี่บูมองเนี่ยน่าจะมีราคาต่ำกว่า300 บาทนะครับ ก็ผมว่าน่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่เลี้ยงน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเดี๋ยวอันนี้เราจะปล่อยให้เขาอยู่ยาวๆนะครับ เพราะว่าเขาเกิดเร็วมาก อันนี้ก็จะเป็นกล่อง โอเคเดี๋ยวเราเปิดก่อน เปิดดูของพี่เขาให้อะไรมาบ้าง นี่นะครับจะเป็นกล่องติดสติกเกอร์ทารันแกงนะครับอันนี้จะเป็นกล่องแบบใสเลยนะครับ ส่วนตัวมีรูเจาะรูระบายอากาศนะครับมีมอสแถมให้นะครับ เป็นหญ้ามอสแล้วก็เปลือกไม้นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับคนที่ซื้อไปแล้วก็ครบพร้อมจบพร้อมเลี้ยง ดีจริงๆสำหรับผมตามที่เห็นเลยนะครับเนี่ย อันนี้จะเป็นไม้นะครับอันนี้ยังไม่หมดนะครับ ที่ผมประทับใจที่สุดเนี่ยคือ เจ้านี่เลยครับรองพื้นมันนุ่มจริงแต่ผมจะแกะแล้วใส่ในนี้ให้ทุกคนดูนะครับแต่คือขอเอาไว้ก่อน นี่นะครับไฮไลท์สำคัญจะเป็นสติกเกอร์ที่ร้าน Tarant Gang นะครับตั้งใจจะเอามาขายภายในต้นเดือนนี้นะครับตอนนี้ผมมีอยู่เป็นคนแรกนะครับก็จะเป็น Tarant Gang นะครับเวอร์ชัน3นะครับผมได้ feat กับ Fatmike BKK นะครับ จะเป็นแนวเกี่ยวกับ วาดรูปทำสติกเกอร์อะไรเงี้ยนะครับจะบวกเรื่องราวของแมงมุมเข้าไปด้วยนะครับคาดว่าภายใน1วันก็น่าจะหมดแล้วนะครับผมเพราะว่าราคาก็เบาด้วยนะครับประมาณ100ต้นๆนะครับสามารถติดตามได้ที่เพจ Tarant Gang นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับใต้คลิปนะครับทุกท่านอันนี้จะเป็นกล่องที่ผมซื้อมาเองนะครับก็ไม่ใช่ของพี่บูมนะพวกนี้นะครับเป็นกล่องที่ผมซื้อมาเองนะครับที่เขาแถมให้มีอันนี้เลย เจ๋งมาก นี่พวกนี้คือสิงคโปร์ blue ครับขนาด3นิ้วเป็นแมงมุมสายต้นไม้นะครับผมจะย้ายเขาเข้ากล่องนี้นะครับผมเพราะว่า ขนาดมันก็โอเคอยู่นะครับและอีกอย่างก็สวยด้วยนะครับเนี่ยนี้จะเป็น Mexican Red Knee นะครับผมหรือว่าเป็นชื่อวิทยาศาสตร์ก็จะเป็น Brachypelma hamorii นะครับ พวกนี้ก็จะเป็น Costa Rica zebra นะครับราคาก็ตอนนี้ไม่ตามป้ายนี้นะครับส่วนตัวผมไม่ได้เปลี่ยนราคาป้ายนะครับ ก็ราคาจะถูกกว่านี้เยอะเลยนะครับโอเครวมๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปจัดกล่องกันก่อนดีกว่าครับทุกคนขอโทษที่ทำให้เสียเวลานะครับแล้วก็ลุยกันเลยไป very good
I think about the moments we spent. I just want you to be happy when someone tries to.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับขอโทษที่ช้านะครับผมจัดไปประมาณ30นาที ตอนนี้ก็ฟ้าสว่างแล้วนะครับมากๆอย่างแรกที่จะอธิบายนะครับก็คือมอสในการใส่กล่องลงไปในทุกกล่องนะครับคือก่อนใส่เนี่ยผมจะแนะนำให้ เอาไปพรมน้ำนะครับส่วนตัวผมก็ใช้น้ำกรองที่เรากินนะครับเพื่อไม่ให้มีสารคลอรีนหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับผมจะมีรองพื้นครับปกติเขาจะใช้เป็นพวกขุยมะพร้าวอะไรอย่างนี้นะครับใครที่อยากซื้อแล้วจบเลยก็สามารถติดต่อเพจ Tarant Gang ได้นะครับเป็นรองพื้นแบบ ถุง 1 กิโลนะครับ ใหญ่มาก ไปซื้อร้านทารันแกงนะครับ แล้วบอกว่ามาจากคลิปนี้นะครับ ก็จะมีส่วนลด 10% นะครับช็อปของสินค้าเขาถึงราคา 500 บาทนั่นเอง ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ คอสตาริกา zebra ม้าลายนะครับ จุดเด่นลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นใต้ท้องนะครับ จะมีสีทองนะครับ ถ้าเปิดแฟลชถ่ายอะไรอย่างนี้จะคือแนวสีน้ำเงินนะครับ นิสัยเขาขี้ตื่นด้วยนะครับ แมงมุมแต่ละชนิดเนี่ยความชื้นแล้วก็อุณหภูมิอะไรเงี้ยเลี้ยงไม่เหมือนกันเลยนะครับทุกท่าน แต่ว่าให้ดูในโดยรวมนะครับ ก็สามารถเลี้ยงได้อย่างนี้เลยครับ แต่ส่วนตัวผมขอโฟกัสที่ตัวนี้จะเป็น Mexican Red Knee นะครับมีทั้งมุมเปียกแล้วก็มุมไม่เปียกนะครับผมก็ มุมเปียกจะเอาไว้มุมนี้เนาะ แล้วก็จะให้น้ำข้างๆกล่องเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผม ให้ดูนะครับ กล่องนี้ยังไม่ได้ให้เลย แล้วก็เทแม่งเยอะนะครับ เพราะว่ารองพื้นพี่บูมเนี่ยน้ำได้ดีมากนะครับ ไม่ได้โม้นะครับ แต่พูดจริงนะ โอเค ก็ใส่ไปนะครับ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็เสร็จไปอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็น Mexican Red Knee แมงมุมจุดเด่นก็คือไร้เสียงไร้กลิ่น เลี้ยงง่ายมากๆ เดี๋ยว เจ้ากล่องนี้ผมเอาวางไว้ไหนดี วางไว้นี่ก่อนละกัน พวกนี้ก็จะเป็น แมงมุมที่ผมเก็บสะสมนะครับ ก็ เดี๋ยวเราปิดฝาตัวนี้ก่อน โอเค ครับ มาตัวต่อไปกันเลยครับ ก็จะเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ที่เราหมายปองกันนะครับ ก็เป็นเจ้าสิงคโปร์บลูนั่นเอง เป็นแมงมุมสายต้นไม้นะครับผม ก็ส่วนตัวผมแปะสติกเกอร์ไว้ที่กล่องด้วยนะครับ ส่วนตัวผมว่าเท่มากนะครับ เพราะว่าสติกเกอร์มันกันน้ำนั่นเอง อุ้ย น้ำมันนึกว่าให้เยอะไปนะครับ ให้แค่มุมหนึ่งนะครับ ทุกท่าน โซนที่เหลือผมจะแห้งเลยนะครับ ดูจากแสงแดดได้นะครับ ข้างในนะจะเป็นแบบพวก ที่โล่งนะครับ ผมจะมีที่โล่งให้เขาเดินใต้ไม้ด้วยนะครับทุกคน ผมขอโทษนะครับ ที่ถ้าเห็นเงาสะท้อนหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ แต่ผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วเนาะเอาเป็นว่าประมาณนี้นะดินนี่แค่นี้พอนะครับ แต่สายต้นไม้คือต้องเน้นไม้นะครับ แล้วก็ทิ้งเวลาให้เขาทำตัวนะครับ ถ้าเพิ่งย้ายกล่องอะไรเงี้ย แล้วเราไปให้อาหารเลยอย่างเงี้ยจะเป็นการสร้างความเครียดแทนนะครับ ส่วนตัวจากประสบการณ์คิดว่าอย่างนั้นนะครับผมก็ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับทุกคนสติ๊กเกอร์ลายเท่ๆนะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนพี่เขาด้วยนะครับ เป็นเพจทารันแก๊งร่วมกับ Fatmike BKK นี่ พวก ห้ามจับอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วสติกเกอร์กันน้ำโคตรเฟี้ยว มี Tarant Gang ด้วย แล้วก็ขอบคุณพวกพี่ๆมากเลยครับ ที่วันนี้ให้พวกรองพื้นผม แล้วก็ ให้พวกไม้อะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อว่าจะได้มีความ flow ความผิวในการพูดต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ see you again next time บ๊ายบาย